สวัสดีครับผมสปอยโคตรตึงวันนี้มาสปอยซีรีส์ Moving ในตอนที่ 13 สำหรับ 12 ตอนแรกสามารถกดเข้าไปดูย้อนหลังในช่องได้เลยเอาละเราไปฟังกันเลยครับจูวอนที่ตอนนี้รุ่นพี่คิมดูชิกก็ได้ทิ้งหายเข้ากลีบเมฆไปกระโดดเดี่ยวแถมหน่วยแบล็กก็ถูกยุบเนื่องจากองค์กรโดนลดขนาดลงตัวจูวอนนั้นเลยต้องไปทำงานในแผนกธุรการนั่งหน้าคอมแทนแต่ชีวิตก็ยังมีหวังเพราะเขาได้แต่งงานกับหญิงที่รักทุกๆเดือนก็มีวันกินเนื้อประจำเดือนด้วยกันแต่แล้ววันหนึ่งเขาที่ทำหน้าเซ็งๆอยู่เมียเลยถามว่าเป็นอะไรคิดถึงงานภาคสนามเหรอเขาก็บอกว่าใช่ตอนนี้ไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ไปทำไมจนโดนเมียเอาผักมายัดปากแล้วบอกว่าก็อยู่เพื่อกันและกันไงจนเขาน้ำตาซึมร้องออกมาเมียยังบอกต่ออีกว่าอยากทำอะไรก็ทำเลยเขาจะอยู่เป็นเพื่อนในทุกๆการตัดสินใจเองในวันรุ่งขึ้นจูวอนได้เตรียมใบลาออกจะไปยื่นแต่ก็เห็นเอกสารขยายเวลาบ้านเช่าสำหรับข้าราชการอยู่เลยไปถามเพื่อนพนักงานข้างๆว่าเขาต้องทำยังไงกับเอกสารนี้เพื่อนพนักงานก็บอกว่าก็ให้ข้าราชการไปยื่นต่อสัญญาเขาก็ถามต่อว่าต้องเป็นข้าราชการเท่านั้นหรอก็ได้คำตอบว่าใช่นั่นก็ทำให้ในคืนนั้นเขาได้มานั่งกงเหล้าคนเดียวหมดเป็นลังและกลับบ้านถึงบ้านเมียก็ถามว่าดื่มมาหรอกี่ขวดเขาก็ตอบไปว่า24ขวดและขอกระเป๋าทำงานใบใหม่เขาได้ทนทำงานฝ่ายธุรการต่อไปเพื่อเมียจะได้ไม่ต้องลำบากและใช้ชีวิตแบบนั้นไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งทุกคนแตกตื่นเพราะมีข่าวพบซากเรือดำน้ำของเกาหลีเหนือและดูเหมือนจะมีสายลับติดอาวุธได้มายังเกาหลีใต้แล้วในวันนั้นเขาที่นั่งพิมพ์งานอยู่คอมก็เกิด error ขึ้นจนต้องกด reboot ใหม่และตัวเขาก็ได้นั่งซึมอยู่เพราะเขาทำมาตั้งนานแต่ยังไม่ได้ save ไฟล์นั้นเลยรองผอ.มินก็ได้เข้ามาหาเขาและบอกว่าเหมาะกับนายดีนะเสื้อสูทกับเน็กไทจูวอนเลยถามไปว่านึกว่าท่านจะถูกลดขั้นถาวรซะแล้วแต่รองผอ.มินก็บอกว่าตนนั้นกำลังจะกลับมาเพราะคนเราถ้ารู้ความลับอะไรเยอะๆก็จะไม่มีทางตกอับหรอกและเสนองานให้กับจูวอนไปทำในคืนนั้นจูวอนนอนไม่หลับจนเมียถามว่ากำลังคิดอะไรอยู่หรอถ้าอยากทำอะไรก็ทำเลยเขาจะอยู่ข้างๆเองจนในวันรุ่งขึ้นจูวอนได้กลับมาพร้อมชุดออกปฏิบัติภารกิจทำเอาเมียถึงกับอึ้งจูวอนได้ติดตามกองร้อยทหารในการตามหาสายลับที่ยังหลบหนีอยู่เพื่อสร้างผลงานพวกทหารก็งงว่าคนที่ใส่ชุดพลเรือนนั้นตามพวกเขามาทำไมแต่หัวหน้ากองร้อยก็บอกว่าอย่าใส่ใจขนาดผู้บังคับกองพันยังไม่กล้าไปยุ่งเลยคงจะเป็นเจ้าหน้าที่พิเศษที่รัฐบาลส่งมาและสั่งห้ามไปพูดคุยด้วยเมื่อตรวจตราเสร็จก็ได้ตั้งค่ายพักกันหัวหน้ากองร้อยได้เอาบะหมี่ร้อนๆมาให้แต่จูวอนกลับจับมือเปล่าจนหัวหน้ากองร้อยถึงกับอึ้งแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจและได้ให้ยืมรองเท้าคอมแบทของตัวเองและจัดหาชุดทหารให้เพราะชุดพลเรือนมันเด่นเกินไป3 อาทิตย์กับการตามหาสายลับเกาหลีเหนือที่ยังหนีรอดพวกเขาก็ได้ยินเสียงปืนและรีบมุ่งหน้าไปในทันทีแต่ก็ไม่สามารถจับตัวมาได้มีเพียงทหารเกาหลีใต้ที่บาดเจ็บล้มตายกลับมาและในค่ำคืนนั้นพวกเขาก็ได้เจอเข้ากับคนน่าสงสัยซึ่งคนนั้นก็คือหัวหน้าแผนกโจที่รองผอ.มินส่งมาช่วยในภารกิจนี้นั่นเองหัวหน้าแผนกโจได้เข้ามาพูดคุยกับจูวอนว่าเพื่อให้องค์กรกลับมาได้พวกเขาต้องสร้างผลงานในรอบนี้ให้ได้และบอกความสามารถของตนเองว่าสืบเก่งหาพิกัดเก่งตามรอยเก่งไม่ว่าจะเป็นใครเขาก็ตามหาได้ทุกคนและตั้งแต่พรุ่งนี้คอยทำตามเขาก็พอ แล้วก็เป็นไปตามที่เขาว่าเขาได้ตามรอยพวกสายลับมาเรื่อยๆจนมาถึงระยะเผาขนเขาก็ได้บอกกองร้อยว่าพวกสายลับผ่านไปทางนี้ได้ไม่นานประมาณ30นาทีเองกองร้อยก็รีบมุ่งหน้าตามไปในทันทีแต่เขาก็หยุดจูวอนไว้เพียงคนเดียวแล้วบอกความลับว่าจริงๆพวกสายลับห่างจากที่นี่ไปไม่ถึง10นาทีอีกสักพักก็คงเกิดการปะทะจูวอนก็งงว่าห้ามเขาทำไมหัวหน้าแผนกโจเลยบอกต่อว่ารอยเท้าคนปกติไม่สามารถก้าวได้ไกลเกิน2เมตรแต่ละรอบแบบนี้พวกเกาหลีเหนือต้องมียอดมนุษย์อยู่ด้วยและให้เขารอก่อนจะได้ไปช่วยในตอนที่พวกทหารเดือดร้อนเพื่อสร้างผลงานจูวอนได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจรีบตามไปช่วยในทันทีแต่ก็ดันหลงทางในระหว่างที่เขากำลังหลงทางนั่นเองก็ได้ยินเสียงปืนจูวอนเลยไปตามเสียงปืนนั้นแทนฝ่ายเกาหลีเหนือได้ตั้งป้อมยิงสไนเปอร์ใส่กลุ่มทหารรัวๆจูวอนที่ได้มาถึงก็บุกฝ่ากระสุนไปจัดการได้สำเร็จแต่ตัวเองก็โดนยิงไปไม่น้อยหัวหน้ากองร้อยก็ได้เอาน้ำมาให้และถามว่าเป็นยังไงบ้างแต่แล้วก็โดนมือซุ่มยิงฝ่ายเหนือยิงใส่จนตายต่อหน้าจูวอนพวกทหารรีบปูพรมระดมยิงปืนครกใส่เพื่อแก้แค้นให้หัวหน้ากองร้อยในทันทีหลังจากนั้นจู่ๆก็เริ่มมีหินถล่มลงมาพวกทหารก็วิ่งเข้าไปแบบไม่คิดชีวิตนำโดยจูวอนแต่ก็ไม่สามารถขึ้นไปยังยอดเขาได้เพราะหินตกลงมารัวๆมีเพียงจูวอนที่ได้ไปถึงยอดเขาและได้เจอเข้ากับยอดมนุษย์สายพลังของเกาหลีเหนือทั้งสองคนได้เข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือดแต่แล้วจูวอนก็โดนถีบตกเขาลงมาอย่างกับลูกบอลและสายลับเกาหลีเหนือคนนั้นก็ได้กระโดดข้ามภูเขาหนีไปหลังจบภารกิจในเวลาต่อมาหัวหน้าแผนกโจก็ได้เข้ามาหาจูวอนและบอกว่าน่าเสียดายที่จับตัวไว้ไม่ได้แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะนี่ก็มีเหตุผลมากพอแล้วที่องค์กรจะฟื้นฟูขึ้นทำเอาจูวอนของขึ้นบอกว่าถ้าต่อจากนี้เจอแกอีกจะฆ่าทิ้งตัดกลับมาที่เมียจูวอนที่ได้ติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดและเป็นห่วงสามีอยู่ตัวจูวอนก็ได้กลับมาทำเอาเธอโล่งใจรองผอ.มินก็ได้พูดคุยกับที่ปรึกษาอเมริกามาร์คว่าทำไมไม่บอกเขาว่าเกาหลีเหนือก็มียอดมนุษย์มาร์คเลยตอบว่ากลัวว่าถ้าบอกไปจะเกิดสงครามขึ้นในวันถัดมาทีมแบล็กได้ก่อตั้งขึ้นอีกครั้งโดยมีจูวอนเป็นผู้นำสมาชิกก็คือมนุษย์สายฟ้าหนุ่มบ้าพลังและสาวมองทะลุและในทุกๆครั้งที่จูวอนต้องออกมาทำภารกิจเมียที่ตามมาส่งก็ได้ทำหน้าเศร้าใจลงเรื่อยๆจนวันหนึ่งในตอนที่จูวอนจะออกไปทำภารกิจเธอก็ได้บอกว่าแต่วันนี้มันเป็นวันกินเนื้อประจำเดือนนะจูวอนก็ไม่เข้าใจบอกว่าค่อยเลื่อนไปกินวันอื่นได้ไหมเธอจึงทำหน้าเศร้าแล้วบอกว่าจริงๆเราจะกินเนื้อวันไหนก็ได้แต่ที่เธอตั้งวันนี้เป็นวันกินเนื้อประจำเดือนก็เพราะว่าเป็นวันที่เธอไข่ตกเธออยากมีลูกสาวน่ารักน่ารักแบบจูวอนแต่ที่เธอไม่กล้าบอกเพราะเธอรู้สึกผิดและบอกว่าลืมไปแล้วเหรอว่าเราเจอกันได้ยังไงนั่นอาจทำให้เธอตั้งท้องยากจูวอนได้ยินแบบนั้นก็น้ำตาตกรีบถอดรองเท้าอุ้มพาเธอเข้าไปปั๊มลูกต่อในทันทีและเวลาก็ได้ผ่านไปพวกเขาทั้งสองมีลูกสาวแสนน่ารักขึ้นมาจนได้นั่นก็คือฮีซูและทุกๆครั้งที่จูวอนออกไปทำภารกิจก็มีเมียและลูกคอยมาส่งทุกครั้งขอให้เขาปลอดภัยกลับมาพวกลูกน้องผู้มีพลังทั้ง3คนก็คุยกันว่าหัวหน้าจะรีบไปไหนนักหนาทุกครั้งที่กลับมาเกาหลีแต่ในวันนั้นเองจูวอนที่รีบโทรหาที่บ้านก็ได้ข่าวว่าเมียและลูกประสบอุบัติเหตุทางท้องถนนและเมียได้เสียชีวิตลงแล้วก็ได้รีบไปงานศพอย่างหมดอาลัยตายอยากและเรื่องราวของ EP ที่13ก็ได้จบลงเอาละสิครับผมชีวิตจูวอนจากกำลังไปได้สวยๆตอนนี้ก็พลิกผันกลายเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแล้วนะครับผมจะเป็นยังไงต่อไปรอติดตามได้ใน EP ที่14กันได้เลยเร็วๆนี้บนช่องสปอยโคตรตึงฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ